รอบวันทันข่าววันนี้กับดิฉันค่ะจันคณิพา ณ บางช้าง คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินได้มีการลั่นค่ะว่าจะต้องหยุดทุกข้อตกลงกับกัมพูชาหลังทหารไทยของเราค่ะไปเหยียบกับทุ่นอีกครั้งจนทำให้ได้รับบาดเจ็บเสียขาไปข้างหนึ่งนะคะและได้บอกเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่การชะลอแต่ต้องเป็นการหยุดในทันที คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเปิดเผยถึงกรณีที่มีทหารไทยเหยียบทุ่นที่บริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนนะคะส่งผลให้มีทหารได้รับบาดเจ็บ2นายว่าตนนั้นได้รับทราบแล้วและเห็นด้วยกับการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมค่ะแล้วก็เหล่าทัพซึ่งสิ่งที่เราดำเนินการมาโดยตลอดจะหยุดจนกว่าจะมีความชัดเจนตนจะแจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้นค่ะและคุณอนุทินค่ะได้กล่าวต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราคิดว่าความเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทยต่อภัยความมั่นคงจะลดลงไปนั้นมันไม่ได้ลดลงค่ะเมื่อมันไม่ได้ลดลงเราจะดำเนินการอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้พร้อมกับยืนยันว่าทุกอย่างจะต้องหยุดการดำเนินการส่วนในรายละเอียดจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกองทัพออกมาชี้แจงสิ่งที่ตนยืนยันกับท่านถือว่าท่านว่าไปเลยตนอยู่กับท่านตนตามท่านทุกอย่างค่ะจากนั้นผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าพรุ่งนี้ 11 พฤศจิกายนจะลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีหันมาตอบกลับเลยค่ะว่าต้องไปทหารของเราถึงขั้นขาขาดและเมื่อผู้สื่อข่าวค่ะถามเพิ่มเติมว่าเรื่องส่งตัวเชลย 8 คนเนี่ยจะต้องชะลอหรือไม่อย่างไรนายกรัฐมนตรีตอบคำเดียวเลยค่ะว่าหยุดเลย ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมบิ๊กเล็กนะคะขอนายกรัฐมนตรีหยุดการปฏิบัติปฏิญญาไทยกัมพูชาเอาไว้ก่อนค่ะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะถึงกรณีที่ทหารไทยเหยียบทุ่นโดยบอกไว้ค่ะว่าการเป็นผู้บังคับบัญชาการจะพูดอะไรมันต้องใช่ซึ่งการพูดไปก่อนโดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้วินิจฉัยของตนซึ่งเมื่อสักครู่ตนได้เร่งรัดคำตอบจากผู้บัญชาการทหารบกและกองทัพภาคที่2ซึ่งทางกองทัพภาคที่2ได้ให้ข้อมูลว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ที่ลาดตระเวนอยู่เป็นประจำและในวันนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของตนประสบเหตุขาขาดซึ่งตนต้องขอแสดงความเสียใจต่อทหารที่ประสบเหตุแม่ทัพภาคที่2คาดว่าจะเป็นการวางทุ่นใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นการปฏิบัติของฝ่ายกัมพูชาที่ไม่เคารพต่อผลการลงนามในปฏิญญาเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตนจึงได้ขออนุมัติจากคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้หยุดการปฏิบัติตามปฏิญญาดังกล่าวเอาไว้ก่อนค่ะและพลเอกณัฐพลยังกล่าวต่อว่าหนังสือประท้วงก็ได้ทำตามลำดับแล้วไปยังกระทรวงการต่างประเทศและจะมีการตรวจสอบต่อไปค่ะแต่ถ้าพบว่ามี ท่าทีที่ลุกล้ำอธิปไตยก็จะต้องมีการปฏิบัติมากกว่านี้และเมื่อถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวต้องทำหนังสือไปยังคณะผู้สังเกตการณ์และผู้สังเกตการณ์จากประเทศสหรัฐด้วยหรือไม่นั้นพลเอกณัฐพลยืนยันค่ะว่าทำอย่างแน่นอนซึ่งในขณะนี้คณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า AOT ก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตนขอยืนยันว่าขอหยุดการปฏิบัติการลงนามการปฏิญญาดังกล่าวเอาไว้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีไทยไปลงนามกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบแล้วค่ะและเมื่อถามย้ำว่าการตรวจสอบเป็นของใหม่ใช่หรือไม่นั้นหรือว่าการรุกล้ำอธิปไตยที่บอกว่าจะทำมากกว่าประท้วงคืออะไรพลเอกณัฐพลค่ะบอกว่าจะให้ตอบก่อนได้อย่างไร มาปิดกันที่ข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมคุณอนุดิษฐ์ชี้ค่ะว่าข้อมูลหลุดเนี่ยคือหายนะของประเทศไทยนะคะจี้ค่ะว่าจะต้องตามหาเอาผิดหน่วยงานต้นทางค่ะ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีและประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมเตือนภัยวิกฤตข้อมูลรั่วไหลค่ะว่าเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ลวงเหยื่อได้อย่างแม่นยำมากขึ้นซึ่งสร้างความเสียหายหลายหมื่นล้านบาทต่อปีนะคะพร้อมชี้ว่าทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยต้องรับผิดชอบเพราะข้อมูลของคนไทยกำลังถูกขายในตลาดมืดเหมือนสินค้าออนไลน์ค่ะทั้งนี้ข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐบริษัทโทรคมนาคมธนาคารและโรงพยาบาลหลุดซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะโดยมีกรณีใหญ่เช่นฐานข้อมูลประชาชนกว่า55ล้านรายรั่วไหลข้อมูลลูกค้าโทรคมนาคม8ล้านรายถูกขายค่ะและข้อมูลผู้ป่วยกว่า10ล้านรายการถูกเผยแพร่ถือเป็นการละเมิดสิทธิขั้นร้ายแรงแต่ก็ยังไม่มีใครที่ถูกดำเนินคดีแม้มีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะหรือว่า PDPA แล้วแต่การบังคับใช้จริงเนี่ยยังไม่จริงจังองค์กรที่ทำข้อมูลหลุดไม่ถูกลงโทษขณะที่ประชาชนค่ะต้องกลายเป็นฝ่ายที่สูญเสียและไม่สามารถเรียกเงินคืนจากมิจฉาชีพได้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ค่ะจึงเรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบต้นตอการรั่วไหลจากทุกหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานค่ะที่เคยมีปัญหาซ้ำซากเช่นทะเบียนราษฎรประกันสังคมสาธารณสุขและสถาบันการเงินพร้อมกับย้ำนะคะให้หน่วยงานด้านความมั่นคงไซเบอร์ต้องบูรณาการทำงานเชิงรุกไม่ใช่แค่รอเหตุการณ์แล้วแถลงบอกประชาชนค่ะทั้งนี้ค่ะยังเสนอให้ทุกองค์กรที่ถือข้อมูลของประชาชนต้องลงทุนในระบบความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและให้รัฐบาลยกระดับภัยไซเบอร์เป็นวาระแห่งชาติค่ะโดยมี3กลไกสำคัญคือประชาชนรู้เท่าทันหน่วยงานรัฐมีระบบมั่นคงระดับชาติและสุดท้ายค่ะภาคเอกชนลงทุนต่อเนื่อง บอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าภัยไซเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะคะข้อมูลรั่วไหลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นฉะนั้นค่ะก็อย่างที่บอกไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็สามารถคอมเมนต์พูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ